ถ้าเราเป็นซูเปอร์แมนแล้วเราเดินออกจากบ้าน ทุกคนทั้งจังหวัดรู้จักคุณหมด มีแต่คนกรี๊ดมีแต่คนขอถ่ายรูป เวลาที่เราเจอหมามาขี้ใส่รองเท้าเราคำถามคือเราจะกล้าทำร้ายหมาตัวนั้นไหม ลองตอบดูดิ ใครบอกว่าทำนี่คือมึงต้องไป <laughs> นิดนึง <laughs> ถูกปะ ไม่ทำ มันเป็นสัญชาตญาณและจิตวิทยาง่ายๆ เราได้รับการยอมรับคุณครูชื่นชมเราว่าเราเรียนเก่ง ทุกคนโหวตให้เราเป็นประธานนักเรียน ทุกคนชื่นชอบเราโหวตให้เราถือดรัมเมเยอร์เพราะหนูเรียนเก่ง คิดว่าเด็กคนนี้จะพยายาม save เกรดของตัวเองให้เรียนเก่งไหม แน่นอน มันเป็นอะไรที่ make sense มากเลย เพราะว่าอะไรชอบการยอมรับ อีหมานี่มาขี้ใส่รองเท้ากู มึง กูโกรธมึงมากเลย กูเตะเปี้ยง เราไม่เตะ เพราะทุกคนกำลังชอบเราและทุกคนยอมรับเรา แต่ถ้ากลับกัน ถ้าคุณเป็น bad woman คุณเป็นคนที่ไม่มีใครชอบเลย ทั้งประเทศ คุณเดินออกมาจากบ้านมีแต่คนถมถุยคุณแบบเขาว่าคุณเขาตัดสินคุณว่าคุณเป็นเด็กไม่ดี คุณเป็นคนไม่ดี ไอ้คนไม่ดีแต่งตัวทุเรศ เวลาที่แม่ตัดสินลูกอะเวลาที่โลกตัดสินเขาอะนิกกี้ยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดขึ้น เพื่อให้ทุกคนเข้าใจมากขึ้น ทุกคนในประเทศเกลียดกูหมด เราคิดว่าสถานการณ์เดียวกัน ถ้าหมา ขี้ใส่รองเท้าเรา จังหวะนั้นเราจะเตะหมา เพราะยังไงกูทำความดีไปกูก็ไม่มีใครชอบกูอยู่ดี แล้วอย่างหนึ่งกูกำลังเจ็บปวดอยู่ก่อนแล้ว ที่ไม่มีใครชอบกูเลย กูโมโหอยู่ก่อนแล้วอะ ทำไมคนนี้ไม่ชอบ ทำไมมาว่าเราแบบเนี้ย ทำไมคนนั้นมาพูดจาแบบนี้ ทำไมคนนี้มา จังหวะนั้นเรามีหมา ขี้ใส่รองเท้าเราเราจะแบบ หมาน้อยไม่เป็นไร หมาขี้ใส่รองเท้า หมาน่ารักจังเลย เราจะทำอย่างนี้ปะจังหวะนั้นเราหงุดหงิดอยู่ก่อนแล้วพอเราเจอหมาเราก็เปี้ยงเข้าไป <laughs> ถูกปะ เพราะอะไร เพราะโลกไม่ได้ยอมรับฉันอยู่แล้ว ดังนั้นมันมีโอกาสที่เราจะทำ พฤติกรรมแย่มากขึ้น พอเดินไปเจอเด็กทำไอติมหกใส่เสื้อเราอีก ด้วยความที่เขาไม่ชอบเราอยู่แล้วนี่ทำไอติมหกใส่เสื้อเราหรือนกขี้ใส่เสื้อเราเราจะแบบ แต่ถ้าเราเป็นคนดีทุกทุกคนชอบกูหมด เวลาขี้ตกลงมา อ๋อ ไม่เป็นไร คิดบวกเราก็จะคิดบวกเพื่อให้คนเห็นเราว่าเรายิ้มแย้ม เพื่อให้คนเห็นเราว่าเราแบบดีต่อสัตว์และต่อมนุษย์ทำไมทำไมเราต้องมาโชคร้ายเดินตรงนี้นะ ไม่เป็นไรแค่แค่เลอะเอง แล้วก็ถอดเสื้อแมนๆเลย ถอดเสื้อเลย แล้วก็แบบเดินแบบ นก ไม่เป็นไรเลย กูปกป้องนก กูปกป้องกูกูปกป้องเด็ก กูปกป้องสัตว์ อย่างเงี้ย ดังนั้น เราจะเป็นคนดีมากขึ้นเมื่อเราได้รับการยอมรับ และเชื่อไหมว่าถ้าลูกเราเป็นเวอร์ชันเมื่อกี้ที่โกหกเก่งๆ แล้วถ้าเรายอมรับเขา แม้ขณะที่เขาไม่น่ารัก เขาจะมีโอกาสทำความดีมากขึ้นไหม จังหวะที่ super girl เป็น bad girl ทำพฤติกรรมไม่น่ารัก แล้วมีกลุ่มคนหนึ่งที่ไม่เป็นไรนะ ให้กำลังใจเชื่อมั่นว่าเธอไม่ทำแน่ เชื่อมั่นว่าเธอเป็นคนดี คนคนนั้นจะอยากทำดี มากขึ้น จะลองทำดีดู จะลองมองโลกบวกดู ถูกปะเด็กก็เหมือนกัน เด็กก็ใช้ชีวิตตามสัญชาตญาณเหมือนกัน แล้วคุณพ่อคุณแม่รู้วิธีที่จะรับมือเขาหรือเปล่า ถ้าใครอยากที่จะศึกษา อยากที่จะปรึกษา หรือศึกษามากขึ้น ทักไลน์แอดนี้นะ ทักไลน์แอดนี้นะ พาสิริเก้าหกเก้านะคะ จะช่วยเป็นตัวช่วยในการเลี้ยงลูกได้ง่ายขึ้น ปรึกษาเพื่อที่จะรู้ว่า เฮ้ย สิ่งที่กูทำมันถูกเปล่าวะ มันทำปมให้ลูกหรือเปล่านะ พฤติกรรมที่เราทำนี่มันใช่แล้วหรือยัง ทักเข้ามาปรึกษาเลยนะคะ ที่ไลน์แอดนี้เนาะ